สวัสดีครับทุกคนนี่คือ Riverkwai Bridge Resort นะฮะซึ่งอยู่ตรงถนนสะพาน แม่น้ำแควก็คือจะไล่มาเป็นถนนมาเลเซียถนนสิงคโปร์ถนนฟิลิปปินส์ถนนศรีลังกาถนนออสเตรเลียมีหมดฮะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะผ่านโลตัสตรงนี้ก็เรียกว่าโรงหีบอ้อยใช่ไหมมาผ่านสุสานพันธมิตรมาจากบขส เมืองกาญตรงนั้นก็จะเป็นทะเลชุกโดนนะเลยไปหน่อยหนึ่งนะเป็นทะเลน้ำจืดฮะซึ่งจริงๆก็มีไม่กี่จังหวัดนะที่มีทะเลน้ำจืดอย่างมหาสารคามเขาก็มีเมืองกาญก็มีบางบางที่เนี่ยก็อาจจะเป็นการถมไม่เป็นชายหาดกลมกลืนกับธรรมชาติว่าอยู่ในเมืองอย่างเมืองกาญก็มีทะเลไม่ต้องไปไหนไกลเป็นทะเลน้ำจืดแต่ถ้ามาที่นี่สะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะต้องมารีสอร์ทหรูๆแบบนี้ของกินเพียบแล้วก็อาหารเช้าเลิศอลังการลั่นโลกมากเมื่อเช้าได้รับประทานอาหารเช้าที่ดีที่สุดอร่อยมากนะฮะ ที่เรียกว่าแม่แม่ครัวต้องภูมิใจในความอร่อยแซ่บของเขาอะครบถ้วนแล้วก็นั่งริมแม่น้ำแควเห็นสะพานแม่น้ำแควด้วยทุกคนเรียกง่ายๆว่าใครออกจากรีสอร์ทตรงนี้ไปเนี่ยเรียกว่าถ้าเลี้ยวขวานะก็ไปสุสานพันธมิตรก็ไม่ไกล นะฮะเลี้ยวซ้ายก่อนสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วใครจะไปสกายวอล์กก็เดินไปอีกประมาณสองกิโลกว่าๆไม่ไกลฮะบางคนบอกสองกิโลเลยเหรอก็คือสองรอบสนามฟุตบอลสอง สาม สี่รอบประมาณอย่างเงี้ยเดินไปสิไม่อยากจะมองเห็นวิถีชีวิตไม่อยากจะสัมผัสธรรมชาติวิถีชุมชนบ้างเหรอครับเอารถมาก็จอดในที่โรงแรมก็ได้หรือจะเดินไปขับรถปั่นจักรยานก็มีของแม่บ้านก็ยืมได้ที่นี่เขามีน้ำใจค่ะบริการลูกค้าเลิศเลอมากเดี๋ยวไปกินอะไรกันดีกินข้าวซอยไหมเพราะเมื่อวานเราซื้อข้าวซอยมานะฮะยังเหลืออีกถุงนึงยังกินไม่หมดอร่อยมากขนมจีนน้ำเงี้ยวก็อร่อยมากอยู่ตรงแถวถนนไปรษณีย์ทุกคนแล้วก็ใครจะแวะรับประทานอาหารเช้าสบายจิตก็ทางไปสกายวอล์กตรงนั้นอะมันก็ใกล้ๆกันหมดนะฮะทุกคนนะฮะแต่ที่แน่ๆ ใครที่อยากจะกินอาหารเช้าแบบคุณภาพต้องมาโรงแรมนี้นะ โรงแรมใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่อันนี้เลยทุกคนจะขอเชียร์ขออวยไปตลอดเลยเดี๋ยวเราไปในห้องกันนะไปกินข้าวซอยดีกว่าหิวละเที่ยงเที่ยงคือ ด้วยความที่ว่าโรงแรมคุณภาพแบบนี้เราไม่อยากจะทิ้งไปไหนอะอยากจะอยู่แต่ในโรงแรม นะฮะแต่อยากจะไปถ่ายทะเลชุกโดนให้ดูมันก็ร้อนแต่ก็เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายจากมือถือให้แล้ว search หาใน Google ไปให้เห็นภาพว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ถ้าจะไปต้องไปเย็นๆหรือจะไปสุสานพันธมิตรแบบนี้แบบนี้ก็เดินไปไม่ไกลทุกคนแล้วก็จะเห็นบรรยากาศหลุมฝังศพของสงครามโลกเนาะสวยงามมีต้นไม้อยู่ข้างๆเล็กๆของแต่ละหลุมฝังศพอ่ะคือก็ไม่ใช่น่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนป่าช้าไทยเป็น cemetery ที่เป็นแบบฝรั่งทุกคนแล้วก็สวยงามตรงรถไฟอ่ะนะสถานีรถไฟกาญจนบุรีแต่ถ้าเกิดสถานีรถไฟตรงสะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้ฮะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควก็จะเป็นอีกสถานีเรียกว่าสถานีแควใหญ่ทุกคนแต่ถ้าใครไปสกายวอล์กก็ปั่นจักรยานหรือเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ อ๋อสกายวอล์กสวยอยู่นะ เป็นที่จุดสัมผัสระหว่างรอยแม่น้ำสองสีมาบรรจบกันก็คือแม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแควใหญ่ทุกคนเป็นกระจกเดินเสี่ยวเล่นนะฮะทุกคนนี่ฮะอาจจะดูแบบนี้ฮะ เหมือนบ้านตัวเองเลยทุกคนจ้าเดี๋ยวปิดประตูก่อนหันเวลาใครออกไปข้างนอกแน่นอนไฟตัดประหยัดไฟปิดไฟปิดโทรทัศน์ปิดอะไรให้เขาด้วยนะฮะไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบเสียเสียค่าที่พักแล้วฉันจะต้องเปิดไฟผลาญประหยัดพลังงานให้กับโลกก็ดีค่ะนี่ค่ะทุกคน ตู้ทรงตู้เซฟมีพร้อมห้องนงห้องน้ำนะฮะเครื่องทำกาแฟก็มีฮะทุกคนน่ารักมากบริการเลิศเลอ perfect ระดับโลกจริงๆนี่ฮะสภาพของทะเลสาบเอ้ยทะเลทุกชุกโดนของเมืองกาญเห็นไหมเราหาใน Google ได้ จะเหมือนเป็นสวนน้ำอ่ะทุกคนตอนเย็นๆนั่งกินส้มตำ นะฮะสวยงาม เป็นทะเลน้ำจืดสวยไหมฮะ ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเป็นสกายวอล์กบ้าง เราก็ search หาคำว่าสกายวอล์กทุกคนสกายวอล์กกาญจนบุรีมีหลายจังหวัดเดี๋ยวนี้เขามีสกายวอล์กเห็นไหมฮะ เดินเห็นไหม เป็นกระจกแบบนี้เลยทุกคนสกายวอล์กกาญจนบุรีแล้วก็เดินไปสิฮะ เห็นแม่น้ำสองสีบรรจบกันตรงไหน ลองดูนะฮะตรงไหนดี ตรงนี้บ้างอ่ะ นี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลย สวยไหมสวยนะอยู่ถนนตั้งแถวหน้าเมืองในเมืองวัดเหนือเลยฮะ วัดสังฆวรารามนะฮะทุกคนสกายวอล์กกาญจนบุรี นะฮะเป็นที่เที่ยวที่ใหม่ตรงท่าน้ำหน้าเมืองนะฮะ นะครับ อ่ะมากินข้าวซอยกันทุกคนหน้าตาน่าทานมากเป็นคนกินง่ายค่ะ เมื่อเช้าก็อร่อยแซ่บอาหารเช้าของโรงแรมไปแล้วไงยังไม่หิวหรอกนะฮะแต่อยากเฉยๆฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาเรามาพักโรงแรมหรูๆหราๆแบบนี้เราก็อยากอยู่แต่ว่ามันเนี่ยทำหลักสูตรไปอะไรไปประมาณอย่างเงี้ยฮะทุกคนแล้วก็ดูทีวีไปติดต่อโลกภายนอกไปติดต่องานไปแล้วก็วางแผนถ้าเกิดจะไปทะเลชุกโดนจะไปช่วงเวลาไหนร้อนเย็นอย่างเงี้ยฮะ ก็ไม่ไปก็ได้เพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในโรงแรมก็ได้ค่ะทุกคน ก็มีโอกาสเราค่อยไป น้ำตกเอราวัณถ้ำเสือวัดอะไรเงี้ยไปดูแม่ชีลอยน้ำไปดูเสืออะไรนะอ่ะทุกคนใครจะไปดูต้นกล้ามปูยักษ์ก็ไปแล้วแต่อัธยาศัยค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน อืม เจ้านี้ก็จะเน้นแบบกลมกล่อม หวานนำนิดหน่อยฮะ แล้วก็จะตัดกับความเปรี้ยวหอมแดงผักกาดดองแล้วก็ เครื่องเทศ นี่เป็นข้าวซอยเชียงรายนะฮะ ตรงแถวถนนไปรษณีย์มีอยู่เจ้าเดียวเสิร์ชหาเอาว่าร้านข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็ไปทะเลชุกโดนได้เลยไม่ไกล อืม อร่อยมาก อืม ตรงนี้ก็หาของกินไม่ได้ยากนะ ตอนเย็นๆก็มีร้านหมูกระทงกระทะร้าน ร้านอาหารเหนือร้านใหญ่ร้านอะไรนะกินลำอะไรของก็มีนะ อืม แต่เราจะไปกินซ้ำไม่ได้แล้วไงเพราะว่าอะไร อันนี้ก็ยังกินอยู่เลยอะใช่ไหมเดี๋ยวโอกาสหน้ามาแน่นอนนะ นะฮะ อืม อืม เครื่องทำกาแฟ ยังทำไม่เป็นเลยค่ะใช้เครื่องไม่เป็นนะทุกคน ปลั๊กสามตาเยอะแยะมาก โรงแรมหรูหราหมาเห่ามากทุกคน โอเคเนาะสำหรับ อี พี นี้นะฮะทุกคนฝากด้วยนะฮะ สำหรับเมืองแหล่งแร่น้ำตกเยอะ ต้องที่กาญจนบุรีโดยเฉพาะสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อนอยู่อังกฤษเขายังรู้จักเลยเมื่อกี้ส่งรูปไปให้ดูอวดความสวยงามของอาหารเช้าที่นี่ความอลังการของโรงแรมหรูหราที่นี่เขาบอกว่าสวยมากก็ชอบมากเขาจะมาค่ะ